ค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ฟังมุมมองของสสปนไปแล้วนะคะจริงๆแล้วเรื่องของเอ่อธุรกิจที่ตอนนี้เนี่ยนะคะมีกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วการโอกาสในการขยายตลาดก็คือการไปออกงานแสดงนิทรรศการหรือแม้กระทั่งเราอยากจะส่งออกหรืออยากจะหาสินค้าอะไรที่จะนำมาขายเนี่ยงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 อืม ใช่ค่ะและบ้านเราเองนี่ก็เป็นเหมือนศูนย์กลางในอาเซียนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความสะดวกสบายศูนย์นิทรรศการแหล่งท่องเที่ยวที่พักโรงแรมทุกอย่างของเราค่อนข้างพร้อมนะคะแต่ว่าทิศทางเมื่อมีการเปิดประชาคมอาเซียนเราจะปรับตัวหรือได้ประโยชน์หรือไม่อย่างไรเนี่ยลองฟังมุมมองจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายงานแสดงสินค้าของสสปนคุณศุภวรรณ
ค่ะ มีหมอมีพร้อมค่ะ
ตีระรันต์ซึ่งก็คุณอรดาสัมภาษณ์มาเป็นตอนที่สองนะคะติดตามกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ การ พูดคุยแล้วก็ต่อยอดธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ผ่านงานใช่ค่ะ
ผู้ประกอบการเองก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงตรงนี้ให้มากขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดถึงมาพูดถึงการขับเคลื่อนของสสปนในในปีหน้า สองพันสิบสาม นะคะเมื่อกี้คุณสุวรรณก็บอกบอกว่าจากการที่ยุโรปอเมริกาเนี่ยไม่ดีปีนี้ก็เลยทำให้เรื่องของการจัดแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะก็พุ่งเป้ามาที่แถบแถบภูมิภาคบ้านเรานะคะแต่ปีหน้ายุโรปอเมริกาก็ไม่ได้ว่าจะดีเท่าไหร่นะคะแสดงว่าโอกาสเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
เอใช่ ใช่ เป็นยังไงบ้างอืม ค่ะ คิดว่าในระยะ สามถึงห้า ปีเนี่ยโดยเฉพาะในการรวมตัวกันของประชาคมอาเซียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของภูมิภาคนี้คือเอเชียเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบคนจะมองแต่ ประเทศที่มีประชากรเยอะอย่างเช่นจีนอินเดียแต่ว่าในโซนของภูมิภาคอาเซียนเราเนี่ยเราเป็นทั้งผู้ผลิต
ค่ะ อือฮึ
หลายๆอุตสาหกรรมส่งออกจากภูมิภาคเรานะคะแล้วก็ในหกร้อยประชากรที่อยู่ในภูมิภาคนี้
ค่ะ หกร้อยล้านคนนะค่ะ
หกร้อยล้านหกร้อยล้านคนเนี่ยก็คือเป็นทั้งผู้บริโภคด้วยนะคะแล้วก็
อืม
คือมีทั้ง demand supply อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมองเห็นว่าธุรกิจงานแสดงสินค้าเนี่ยเป็นหนึ่งในเวทีหลักและที่ตอนนี้
ค่ะ
รัฐบาลแต่ละประเทศเลยนะคะในอาเซียนให้ความสนใจเพราะเห็นตัวอย่างอย่างของเมืองจีน
ให้ความสนใจมาก ค่ะ ค่ะ
มีงานแสดงสินค้าและศูนย์แสดงสินค้าเนี่ยมากที่สุด
ค่ะ
เก้าสิบหก ศูนย์มั้งคะในประเทศเขาเกือบจะจะมากที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
เขากระตุ้นเศรษฐกิจของเมือง
อืม
นะคะแล้วก็ประเทศผ่านงานแสดงสินค้าเพราะมันมีเรื่องของการซื้อขายและคนต้องเดินทางเข้าประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
นั้นเนี่ยหรือในญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีก็ดีตอนนี้เนี่ยคล้ายๆกันรัฐบาลในภูมิภาคอาเซียนเห็นความสำคัญ
ค่ะ
แต่ละหน่วยงานที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจก็พัฒนาในส่วนของบูโรเหมือนสสปนนะคะให้มี
ค่ะ
หน่วยงานคล้ายๆสสปนเพื่อที่พัฒนาเรื่องของการประชุมกับงานแสดงสินค้า
อืมค่ะ
ผลักดันเรื่องเศรษฐกิจค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะถามว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะ โรดแมปของเราเนี่ยมีอะไรบ้างจะมีการจัดงานแสดงสินค้าอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของ อุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าเนี่ยต้องบอกว่าสสปนเมื่อ
ค่ะ
เมื่อเมื่อปีที่แล้วสาม สามปีที่แล้วเนี่ยเรามีการสร้าง branding ของกรุงเทพนะภายใต้แคมเปญกรุงเทพมหานครแห่งงานแสดงสินค้าของอาเซียนก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเราสามารถแนะนำศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมในกรุงเทพให้ทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็มีงานแสดงสินค้ามาลงเยอะนะคะเราก็เริ่มมองว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยเป็นได้มากกว่ากรุงเทพเพราะว่าเราต้องการจะขยายเครือข่ายการขยายการเติบโตของเศรษฐกิจไปยังภูมิภาคต่างๆแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมเกิดมากกว่าในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีทั้งภาคอีสานก็ที่ขอนแก่นหรือมีทั้งที่ภาคใต้สงขลาก็มีที่หาดใหญ่หรือศูนย์ใหม่
ค่ะ
ซิงซิงเลยนี่คือที่เชียงใหม่นะคะซึ่งซึ่งจะ
ค่ะ
ปฏิบัติการหรือเปิดตัวเนี่ยคงจะเป็นปีหน้าอันนี้เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะสร้างแบรนด์ประเทศไทยแทนที่จะเป็นจังหวัดกรุงเทพเท่านั้นก็เลยมีการริเริ่มโครงการที่เรียกว่าประเทศไทยนะคะสร้างแบรนด์ประเทศไทยเพื่อให้เป็นเวทีแห่งงานแสดงสินค้าของอาเซียนแล้วก็การการมาด้วยการริเริ่มโครงการนี้
อืม ค่ะ
เรามองว่าประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวผลักดันให้เกิดการรับรู้ตรงนี้มากเท่าที่ควรดังนั้นก็เลยมีการสร้าง
ค่ะ
ตัวแบรนด์ของสสปนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่เป็น หน่วยงานที่จะผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยง
อืม
ระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ทำการตลาด เพื่อที่จะเสริมสร้างประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
ค่ะการการเชื่อมโยงถ้าเกิดเราจะทำให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนะคะคุณสุวรรณมองว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านหรือดิฉันเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็เราวางโรดแมพตรงนี้ไว้สามปีเพื่อให้สอดคล้องกับ
ค่ะ
สองพันสิบห้า ที่จะเกิดขึ้นนะคะในปี สองพันสิบสาม ปีแรกเนี่ยเราจะมีเรื่องของการสร้างความรับรู้เรื่องของประเทศไทยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจัดงานแล้วก็พื้นที่ในการจัดงานนี้เรามีมากที่สุดในอาเซียนแล้วก็ควบคู่ไปกับในส่วนของสสปนว่าถ้าอยากจะมี
อืม ค่ะ ค่ะ
partner หรือพันธมิตรประสบความสำเร็จในการร่วมงานติดต่อสสปนสสปนสามารถที่จะแนะนำพันธมิตรทางการค้าไม่ว่าจะเป็นสมาคมกันต่างๆแล้วก็เชื่อมโยงภาครัฐต่างๆที่จะสนับสนุนงานไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะต่างประเทศที่อยู่ในอาเซียนด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถจะแนะนำงานหลักๆที่มีความสำคัญของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนให้กับผู้ประกอบการที่เป็นผู้นำเข้าส่งออกด้วยนะคะปัจจุบันนี้ในงานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกือบร้อยงานเนี่ยมีประมาณเกือบยี่สิบกว่างานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะคะก็จะเจาะเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตรยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์เรื่องของแฟชั่นและการออกแบบดีไซน์เรื่องของอาหารงานอาหารเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในในภูมิภาคนี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเกษตรกรรมต่างๆด้วยอันนี้ค่ะก็จะเป็น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
การชูศักยภาพของอุตสาหกรรม ซึ่งการชูศักยภาพของอุตสาหกรรมเนี้ยเราจะเริ่มทำขึ้นเพิ่มเติมขึ้นในปีที่สองก็คือ สองพันสิบสี่
ค่ะ
ควบคู่กับการทำเปิดความร่วมมือระหว่างต่างประเทศของสสวนและสุดท้ายในปีปีรถแบบของปีสุดท้ายก็คือการชูศักยภาพของประเทศไทยนะคะว่าเราสามารถที่จะรองรับงานเมกะอีเวนต์ต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นปีที่เรามีงานประมูลใหญ่ๆหลายงานเข้ามาก็เพิ่งจะได้ไปประกาศตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงานโทรคมนาคมโลก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งงานชื่องาน
ค่ะ
ไอ ที ยู World นะซึ่งซึ่งงานนี้จะมีรัฐมนตรีทางด้าน ไอ ที ไอ ซี ที ซึ่งต้องบอกว่า ไอ ซี ที ในภูมิภาคนี้ค่อนข้างจะเป็น hot issue นะคะ
โตเร็วด้วยนะคะค่ะ
มากมากมากนะคะก็จะมีการระดมสมองระดับรัฐมนตรีแล้วก็นักธุรกิจที่จะมาคาดว่าไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนนะคะอันนี้เป็นต้นค่ะ
โหค่ะเป็นงานยักษ์จริงๆนะแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วหน้าที่ของสสปนนี่ก็ถือว่างานในมือนี่มีล้นมือจริงๆแล้วเป็นงานที่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยไหมคะมีทั้งผู้ประกอบการมีทั้งผู้นำเข้าส่งออกที่ดูเราอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ส่วน ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าในประเทศไทยที่เราเรียกว่าเป็น บี ทู บี นะคะ
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยมีงานที่เราเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนของภูมิภาคนี้อยู่หลายๆงานนะคะก็อยากจะให้แทนที่จะเดินทางไปต่างประเทศเสียเวลาแล้วก็เสียเงินค่อนข้างสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูงานที่เป็นเมกะอีเวนต์ในประเทศไทยนะคะสามารถที่จะเข้าดูได้ที่
อือฮึ
ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี อี บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอ็กซิบิชันเอส
อื
นะคะแล้วก็เรามี
ม
mobile เว็บไซต์ด้วยนะคะก็สามารถที่จะโหลดได้ที่ตอนนี้เป็น
ค่ะ
iPhone แอปพลิเคชันว่า
ค่ะ
iFair นะคะ
ค่ะ ที ซี อี บี นะคะก็ Thailand Convention and Exhibition Bureau นะคะอันนี้ก็จำกันง่ายๆยังไงก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นี้ทุกอย่างก็จะอยู่ในนั้น
ค่ะ and Exhibition Bureau ค่ะ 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 ทุกอย่างที่เกี่ยวกับงาน Exhibition ในบ้านเราแล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาเซียนที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณศุภวรรณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา
ค่ะไหนๆค่ะ ค่ะ ใช่
โอกาสทางธุรกิจอยู่นะคะทีนี้เรื่องของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็รู้สึกความชัดเจนก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะก็คือทางคุณสันติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณราชกานนท์
ก็บอกว่าจะ
จะไม่รับ
ไม่รับตำแหน่งนี้ก็ยังไงก็ตามเนี่ยคุณพงษ์พยุงศักดิ์ก็ยังคงนั่งในตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความคลุมเครือก็รู้สึกว่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าชัดเจน ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของท่องเที่ยวนะคะเมื่อกี้ได้ฟังก็นึกถึงเหตุการณ์เกาะสมุยกับพะงันนะคะที่มีไฟดับเช้าวันนี้ใช้ไฟได้ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วนะคะเพราะว่าปัญหาเคเบิลที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเขาเอาขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
บนดินแล้วนะคะแล้วก็มีการใช้รถในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าคันด้วยกันนะคะเพื่อที่จะป้อนนักท่องเที่ยวเพราะว่าปีใหม่เชื่อว่าคนเยอะแน่นอนแต่หลังจากนี้ก็คงต้องปรับเรื่องของระบบไฟในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างเกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงันเป็นการชั่วคราวด้วยเป็นการถาวร
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เห็นมีข่าวออกมาเห็นมีข่าวออกมาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมองไปในอนาคตเนี่ยไฟอาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะคะก็คงจะต้องแก้ไขกันต่อไปตอนนี้เป็นแผนระยะสั้นส่วนกลางและยาวจะเป็นยังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเราค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของราคาน้ำมันนะคะวันนี้พูดคุยกับคุณทอแสงจากไทยออยล์ค่ะ
ค่ะ